เก่งเก่ง
ด้วยบารมีบุญที่ทำลงไปในวันนี้ จงช่วยชี้แนวทางสว่างไสวถือกำเนิดไปดีไฟสวยเหมือนแก้วดวงมณี
สวัสดีค่ะ
อำนาจความดีที่ทำไว้
โอ้ยรู้จักหมองไส้อยู่
ป่าโลกีสู่แดนที่อันสุขสันต์ ให้ทุก เดินไปเนี่ยเลยนะครับเอาขึ้นเลยเอาจำนั่นเลยใช้อะไรเนี่ยลงในตู้ลงในบาทใส่เพื่อไปเจ้าหน้าที่เพิ่นจะยกไปหรอกเนื้อลงในบาทใจสะอาดอย่าทำบนหม่นหมองสีทำใบหน้าให้สดชื่นรื่นฤดี ก็ยังมีอันเถิด เกิดแม่ก็คงแก่ลดสั้นทุกวันหาอายุมากไปไปรอคอย
ขออนุญาตนะคะ
จงตั้งหน้าทำกุศล ให้มาทำบุญเพื่อตนเพื่อหวังผล
ย่าอะไรหล่นย่าหล่นย่าย่า
ขอขอเปลี่ยนบารมีให้คุณแม่ให้ขอทุกท่านทุกคนเด้อที่มาให้มีอายุยืนอยู่ราวราวร้อยร้อยตามปรารถนา
หล่นหล่น
พอใสทองยังมา
ขอดาวเห็นไหม
เงิน
นั่งว่าได้ยืนเอาเลยแม่ เพื่อนนะเฮ็ดเป็นให้
เหมือนพญาค้นสารจิตใจสมานเหมือนราชสี ผิวทองกำใจไร้โรคหลายอย่างให้หมอก็ขอให้มีความสุขความเจริญ
ไหนคนไหนเต้นเก่งไหนคนไหนเต้นเก่งคะ
มีลูกมีหลานให้ชื่น คนที่หนึ่งให้คุณหมอคนที่สองเป็นพยาบาลคนที่สามให้หาเป็นประโยชน์
คนไหนเต้นเก่งคะ เขาจะเอาดอกไม้ จากความไหลมึงเนี่ยพี่น้อง พุ่นน้องพลอย พุ่นปึ๊บน้องเพชรเอาเออเออเอาสาธุด้วยลูกสาธุ ดอกไม้วางลูก เออสาธุด้วยสาธุด้วยสาธุอ่ะอ่ะพุ่นโอ้ พุ่นอ่ะ อ่ะ เออ หนูดึงผ้าสิลูกหนูดึงผ้าอย่างนี้หนูหนูดูยายทำ ยายทำนะ น่หนูทำมา วางเลยหนูหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องจับป้าหนูทำเลยหนูมานี่มา เพชรมานี่มา เพชรมา อ่ะเพชรมา อ่ะ อ่ะเพชรอ่ะอันหนึ่งอ่ะสองสามโอเค อ่า